สวัสดีครับมาพบกับ Paraluna Ar Tonelico นะครับกับ Game Eiyuu Senki หรือครองโลกแล้วก็ซ้ำหญิงนะครับในตอนที่ 14 หายหน้าหายตาไปหลายวันเลย <laughs> ไปติดไอเดเทโกคุว่าจะเข้าไปลองสักหน่อยดันติดซะงอมแงมเลย <laughs> โอเคครับมาเริ่มภารกิจกันเลยครับ ภารกิจเราวันนี้ครับบุกแค่2เมืองครับไม่เยอะนะมอสโกกับเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก เอาละรัสเซียเหลืออีก2ที่มั่นสุดท้ายที่เราจะต้องยึดครอง <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าแต่ทำอีเวนต์ก่อนมีอะไรบ้างเอ่ย ยังทำไม่ได้ฮะ <laughs> งั้นบุกมอสโกเลยแล้วกันนะครับ ชิบชงเชง อะไร นั่นรัฐปูติน อ่านไม่ออกอ่านไม่ออกสคริปต์แม่งเลย นั่นดวลกันแล้วนั่นเรียกปีศาจด้วย โอ้โห จิมหายวางแนวหลังไม่ได้ด้วย งั้นพี่เล่นไปชิดหมดเลยก็แล้วกันนะครับ
準備完了だ。
<laughs> ดึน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 
よしこい。任せときな。
คงยังงงนะทำไม stat เยอะจังเลย <laughs> ทำไม unit เยอะ แล้วยัด cheat engine ซะขนาดนั้น อ๋อต้องมีตัวฮิวสัก2ตัวเนาะ
頑張ります。
3ไปเลยแล้วกัน
そんなに見つめる。はいですの。
<laughs> กลัวตาย เฮ้ย เฮ้ยหนาว
行くぞ。
<laughs> สัตว์หนาวยังหัวเราะได้เก็บอีดอกนี่ก่อนเลย อีไต
うん、痛いな。
อ๋อ
頑張ります。えい。もっと
แป๊ะ
もっと痛くしてください。
นี่อยากเจ็บหนัก เสียเปรียบวะเนี่ย
私の槍で
<laughs> โอ้ปัดเจ็บ
やります。
ฮิวก่อน
嬉しいな。ドカーン。
ตัวเธอ ตัวเธอเล่นซะขนาดนี้
私の番ですの。
มีฮิวหมูเก็บไว้ก่อน
痛くして差し上げますの。すみません、すみません。
บุกแบบหักดิบอะจริงๆต้องไปบุกอเมริกาก่อนนะ
お仕置き痛い。
痛い。
待っていたぞ。
แหวกรูทแหวกเนื้อเรื่องเลย ไม่เหลือที่เลย
もっと痛くしてください。
อยากโดนหนัก
行くよ。
ได้จัดไปอยากโดน
怪我するよ。
物足りませんよ。痛いのください。
หนักนะ เฮ้ย
こんなにも。
ไอ้เหี้ยมีฮิวด้วยอะ อย่าเดอ
嘘、強い。
ありがとう。
โอ้มีฮิวครับฮิวได้หลายตัวด้วยนะเอาดิ
恐れ入りますの。
ใครจะถึกมากกว่ากัน เป็นศึกที่ยืดเยื้อจริง
痛くない。
สู้นานสู้นาน
次はどこ？
โอ้
楽しいな。うん。
痛い。参りますですの。これで終わりですの。苦しい。
อุรุชิ นะไปละตาย
こんな本当し
まだまだ。
โอ้ยังอยู่ยังอยู่
頑張ります。頑張りましょう。
うむ。
แม่งตีแต่อเล็กซานเดอร์
痛い。
ชุดแม่งล่อตาล่อใจ
手加減しないよ。怪我するよ。
เจาะเข้าไปก่อน โอ้โหยังจะเหลือไว้อีก
いや、
負けたけど嬉しゾクゾクしまや。
やるな。
สู้ยืดเยอะไม่ได้เทิร์นมีจำกัด
力が余っているぞ。
ต้องระวัง
それ、
物足りませんよ。
ผมถึกจริงๆไอ้ตัวนี้ซาดิส
これを殺す。やるな。
ไอ้พวกสายเอ็ดทั้งหลาย
行きますですの。
เข้าไป
行きますよ。
ฮิว
頑張りましょう。
決して負けんぞ。私の槍で疲れた。まだまだ。
มิเตอร์ลัด ดีมันไม่มีตัวแนวหลัง ไม่โดน
本当は撃たれたいんです。
กินบอมเบ้าไอ้
動かないで。当たると危険です。
申し訳ない。
ฮิวฮิว
感謝するですの。
助かる。親切だな。来たか。
ฟัน
物足りません。
นี่ไปแล้วตัวฮิวฝั่งมัน
よーし。
ลองซะน่ารัก
せい、待ってたわ。
もっと。
โอ้อยากโดน หนัก
はいですの。
ลืมไปตัวนี้มันตีไม่ได้
痛くして差し上げます。
ありがた
<laughs> ไม่มี
い。
skill โจมตีเลย
突進だ。うん。
แทงมัน
はい。ごめんなさい。もっと
ไปแล้วปืนใหญ่เหลืออีกส
やられちゃった。
องตัวใน11 turn
行かせてもらう。
待ってたわ。私の槍で疲れた。
โอ้ย1,600 1,600
これで終わりです。
ว่าไม่ต้องฮิวแล้วมั้งนะ แต่มันไม่มี skill อะไรเลย
楽しいな。
มันไม่มี skill โจมตีเลยโคปานิคัส
待ってたわ。
เหลือ7 turn ไหม
手加減しないよ。
เหลือ 6 turn แม่เจ้า
だけ。
<laughs> สู้ยืดเยื้อไม่ได้
頑張ります。
ยังไม่ใช่บอส
えい。
これはお仕置き楽しみ。
行かせてもらう。
อัดเลยครับ
終わらせる。
เฮ้ยจะโดนเท่าไหร่
ゾクゾクする。
โอ้โดน 2,000
突進だ。こうしてやる。待ってたわ。
มีอะไรอัดให้หมด แพ้แน่เลย
どうもです。
私の槍で疲れた。
ทั้งที่มันมีน้อยกว่าเป็นไปได้ยังไง
逃げるなら今のうちだよ。
จบละแพ้
ゾクゾクする。
โอ้ให้กูสัก turn เถอะ โอ้เน่า เออชีวิต ไม่ได้ครับเปลี่ยนแนวเปลี่ยนแนว มีกำแพงอยู่ชั้นหนึ่งด้วย โอ้ตีแตกชั้นหนึ่งเดี๋ยวก็เจอชั้นที่สองอีก ไม่ยอมกูไม่ยอม มา
準備完了だ。
เอาตัวที่แอคแท็กเยอะๆ
なんだい？
弁慶なの？世に出てほしい。
เน้นโจมตี เน้นโจมตี
世直しですね。
แล้วก็มีตัวฮิวตัวเดียวพอ มันเปลืองไหมฮิวเยอะไป
いや、恥ずかしい。
ช่วยกันตีนะจ๊ะ <laughs> อุ้ย แม่งให้กูหนาวอีกแล้ว
こうして団子。
เรายังไม่ตีรัสปูตินนะเดี๋ยวมันหนาวเอ้ยใช่ โอ้แพ้เอาเฮียตัวฮิวก็ไปแล้วเย็ดโด สัตว์บังอาจฆ่าตัวฮิวของกู
まだだ。
悪い人はどこですか？痛い。
มันก็ถึกดีจริงๆเนาะ
行くぞ。
จัดแนวกลางไว้กัน
かたどれつむがりの太刀。
ゾクゾクする。待ってたわ。
เน้นโจมตีให้มารอบนี้
電慶切り。
เจาะเข้าไป
さあ、どうする？
เจาะได้แล้วหนึ่งชั้น
嬉しい。やあ。
まだだ。
行くよ。
ขยับเข้าไปครับปืนใหญ่มันจะใช้ไม่ได้
こんなに。
<laughs> ยิงว่าวยิงว่าว
行くよ。
เจาะเข้าไปเรื่อยๆ
私が槍で疲れた。
พงเทพนี่เป็นตัวคุม Game นะเฮ้ยอย่าเพิ่งตายนะมึง โอ้ยสัตว์ลมกูอย่างเดียวเลย
まだだ。
โอ้ยิบหาย
来たか。
จะเหลือความแรงไว้เนี่ย
かたどれつむがりの太刀。
ゾクゾクする。
วะก็ยังดี
ゾクゾクする。
仕方ないな。
เจาะมัน
お仕置き楽しみ。
悪い人はどこですか？それ。
ต่อยครับ
ゾクゾクする。
โอ้โห
いっちゃう。
อีใจ
いくよ。
เข้าไป <laughs> ไอ้ปืนใหญ่ถอย
それ。
อ้าวยิงไอ้ฮิวอีกอ๋อนึกว่าฮิว
やるな。みんな
ไปแล้ว
すまない。
พงเทพกูไปแล้ว เก็บรัดปูตินไว้ก่อนนะไว้รอยำทีเดียว
さあ、ドイツからだい。邪魔だ。
เพราะยัดรัดปูตินมันมี skill heal เดี๋ยวมันได้โอกาสมันฮิวอีก
受けよ。
ตีเข้าไปครับนี่
やられちゃ。私私の出番ですね。
Divine Impact เอาให้หนัก
私の出番ですね。
อันนี้แรง
悟空さん、あ、もっ
โอ้ยแรง1,600
と痛くしてください。遅い。弁慶切り、物足り
แทงเข้าไปครับ
仕方ないな。
อุ้ยใช้เส้นนี้แต่แรกก็จบแล้วไม่ต้องมีฮิวนะลืม <laughs> นึกว่า turn มันมี infinity
よーし。
นี่ โอ้โห สัตว์ตายแล้วยังหัวเราะ ไม่ธรรมดา <laughs> ชนะแบบยับยับอีกครั้งนะครับ ทำไมยังตีไม่แตกแล้วมันมีกำแพงอยู่ชั้นหนึ่งนี่เองอ่ะ เหลือกำแพงอีก2ชั้น เอ้ย เหลือกำแพงอีกชั้น ลองส่งทีมสำรวจเข้าไปเลยดีกว่า
ここを落とせばロシ。
おい。
小柄な子が軍団を引き連れて。
す世界。
โอ้สัตว์มากับบอส ตืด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  มากับบอส turn ไม่จำกัดครับซัดได้เต็มที่ แต่บอสแม่งโหด <laughs> ทำไงดี พัก turn ไว้ก่อนดีกว่าเนาะ Go back to last action เนาะเกมนี้มันดีตรงนี้แหละครับ กลับมาแก้ตัวแก้ไข อะไรได้ใหม่ อีเวนต์ก็ทำไม่ได้ มีแต่ไปตีซานฟรานซิสโกกับบาบิโลน กูจะตีรัสเซีย น่ารัก เข้าไป ครับ เอาพงเทพเข้าไปเนี่ยแหละ <laughs> แล้วก็เจออีเวนต์เดิมอะชกชักชกชัก
ここを落とせば。
มันคิดไงเอาไปยืนแนวหลังกันหมดเลยวะ โอ้ยิบหายลืม <laughs> ลืม แหมไม่ได้เล่นนานลืมเลย ลืมสร้างทหาร <laughs> เอาใหม่อีกรอบรอบสามอะ
ここを落とせば。
มึงเจออีเวนต์เดิมอะตกแตก <laughs> ตูตูโดนทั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 นอเล็กซานเดอร์
準備完了だ。
まだか。
任せときな。
ลิโป้
困っちゃうんだから。
เบนเค แล้วก็ ตัวฮิวของเรานะครับตูตันคาเมน
恥ずかしい。
แต่จริงอยากเอาปืนลงนะแต่มันเหมือนไม่มีประโยชน์อะ <laughs> ไวอาร์เทเปส
世に出てほしい。
ฮิวมีหนึ่งตัวครับวัดดวงกันไปเลยแถมเสียเลือดอีกครึ่งหนึ่ง อุ้ยหนาว <laughs> ยำอีนี่ก่อน
任せろ。
よくもやったな。
ยำบอสก่อนเลยครับโอ้เบา
こうして
痛いのは嫌いだ。
うむ、わらわに、せや。
นี่โอ้โห เล่นตัวฮิวเลยเลย
うん、痛いな。よし。
ยำ <laughs> เทิร์นไม่จำกัดยำเลย
仕方ないな。
เอ้าเหี้ยตีผิดตัว โอ้โคตรเบาอะแม่งเลย นั่นพินบอม
痛くしてください。
やるな。
手加減しないよ。
เจาะ
こんなことをしていいと思ってるのか。
เจาะบอสเจาะบอส
痛くない。
行くぞ。
เจาะมัน
こんなことをしていいと思ってるのか。
เฮ้ บอสตายแล้ว แล้วเราก็โดนปืนใหญ่ยิง
こんなに強気だ。
ไปแล้วยังไม่ทันได้ฮิวเลยไปซะแล้ว
本当は撃たれたいです。
あとは任せたぞ。行くぞ。終わらせる。
まい。先。
โอกาสแพ้สูงมาก <laughs> ตัวฮิวไปแล้วนั่นบัตเตอร์ตัวหลักกูอีก
わざと負けたいのに。
やるな。
หายถ้ามึงตายอีกตัวนี้จบเลยนะเนี่ย
私が槍で疲れた。
まだだ。
よーし。どけ。
いくよ
撃て。
โอ้สัตว์ลืมไปหอกแพ้ปืนใหญ่
行きます。えい。来た来た。
負けたけど嬉しい。
よし。
เขาไปครับ ปืนใหญ่ยิงว่าวครับ
本当は撃たれたいんです。
<laughs>
仕方ないな。酒よ。
これは。
よーし。
ความหวังสุดท้ายอยู่กับมึงแล้ว
ぶち抜く。
待ってたわ。
ไอ้พงเทพมึงจะทำ damage ได้เท่าไหร่
かたどれ、つむがりの太刀。
โอ้ยแรงใช้ได้
もっと痛くしてください。
สัตว์มึงไม่ทำให้มันตายไปเลยวะโอ้ยตายไปแล้วอีกหนึ่ง
やられちゃった。
แล้วพงเทพก็ตายหาครับ อย่าตายหาแล้วเนี่ยโอ้ย สัตว์ปืนใหญ่ยังถอยเหรอ ตามเก็บ <laughs> ตามเก็บปืนใหญ่
動いてやろう。受けよ。
โอ้ยังจะเหลือไว้อีก
行きます。
นั่นไงหายแม่งหิว ควยครับ
行くぞ。
<laughs>
かたどれ、つむがりの太刀。
การฆ่าหอกก่อน
待ってたわ。よーし。怪我するよ。
ゾクゾクする。
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเท่านั้น
これをこうし。
พกเทพลาโลก ยัง <laughs> ยังไม่ตายยังไม่ตายยังหายใจอยู่
電慶切り。これは。
โอ้ฉันจะถึงไปไหนเนี่ยฮะ
まい。地に伏すといい。
これは。
โอ้โห ยิ่งเลือดลดมันยิ่งถึกหรือไง ไปซะรัสปูติน
かたどれ、つむがりの太刀。
เปลวเพลิงแห่งยอดชาย
戻されません。
相手をしてやろう。
มันจบแล้วนี่จิ้มปิดงาน
倒れ。
待ってたわ。
เอ๊ โดนตัดกำลังก็ยังสู้ได้ มันเยอะเลยฮะ <laughs> ทำไมใส่ชีเดนจินนี่ไม่ไหวอะเนี่ย เราแค้น
負けてしまったぞ。わらわが他人のペットになるなど。
ก็ร้องไห้ร้องไห้
我慢ならんぞ。
โทษรัฐปูติน
八つ当たりでラスプーチン殴られてるよ。
อีเกอีเก
あの二人はあれで幸せだからいいんだよ。
ふーん。
お前、いつの間にそんな
君は
なんだ、まさかもう首輪と鎖を用意しているのか。
เขาไม่ประหารหรอกข้าจับเจ้าเป็นเมีย
理解しているから。
อ้าวอ๋อยึดมอสโกยึดเซนได้เลย
ウヌをペットにしてやろう。
อีวานกอสติน
君。
มิมี่ <laughs> อะไรเนี่ย อ๋อทำให้ ไม่เป็นเป้าโดนโจมตี 100% นะ เอาก็ได้ครับ
みんなのおかげだ。
เอามาก็ไม่ค่อยจะได้ใส่เหมาะกับใส่กับตัวฮิวเลยเยา อื้อหือฟาด <laughs> โอ้ซาดิส <laughs> ดื้อดื้อดื้อออกมาฟ้องเราว่า อีนั่นมาฟาดนี่เอง โคตรถึกอะครับ มันก็ต้อง ตัวละครซาดิสต้องถึกถึก <laughs> มีไอเทมอะไรพอใส่ให้มันได้มั่งนะ ใส่ไปก่อน <laughs> ไม่มีอะไรจะใส่ อ๋อสงครามมาจบแล้วครับต้องทำอีเวนต์นะครับไม่มีอะไรมาก ไปเดทกับอีวานกัน
わらわは犬でも良いぞ。ウヌをペットにするのを諦めたわけでは。
มีอะไร โอ้คิดว่าเป็นสัตว์เลี้ยงเลย
様にふさわしいペット。
<laughs> โอ้เป็นสัตว์เลี้ยงของ ท่านอีวาน <laughs> โอ้ยไปคิดงั้นมันไม่ดี
うむ。ただの新しい。
กอไม่มีอะไร
ふむ。しつけ完了だな。
บัตเตอร์แท็ก ได้ทำอีเวนต์ต่อไม่ได้ เอเชียทั้งหมดจะเป็นของเราแล้วเหลืออะไรเหลือฮ่องกง นะ <laughs> เหลือบาบิโลนอุลุกบาเบล แล้วก็ เฉียดขอบแอฟริกามาหน่อยนะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวเป็นอเมริกาแหละ แต่ทำอีเวนต์ก่อน
お菓子の。
ตื้อ
はい。とってもとっても鼻血が出るほど本気です。
ชอบแรง ชอบของแรง
はい、そうです。先生は今、ごちそうさま。
รัฐปูตินนะครับ มีส่วนร่วมในการทำให้รัสเซียล่มสลาย
新鮮な味で。いい。
อะไร Get 1 unit after death for one โอ้ ทำให้ศัตรูตายภายในครั้งเดียว 1 ตัว <laughs> โอเคหมดแล้วครับ ต่อไปก็เดี๋ยวเราไปซานฟรานซิสโกนะครับ คลิปหน้านี่ได้ไปอเมริกาแน่นอนเลย ขอบคุณครับ ไว้เจอกันใหม่